การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
เหนื่อยไหม แซงแช็กแมงมี สัญญา อะไรให้คุณ คุณรู้สึกเหมือนชีวิตมันหนัก อึ้งมีเรื่องให้ต้องจัดการไม่หยุดหย่อนบ้างไหม แล้วเคยสงสัยไหมว่ามีใครหรือพลังงานใดคอยช่วยเหลือเราอยู่เบื้องหลังในยามที่เรามองไม่เห็น วันนี้มีสารพิเศษจากแซงแช็กแมงผ่านการ channel โดย Daniel Scranton มาถึงคุณโดยตรงค่ะ เราคือแซงแช็กแมงผู้พิทักษ์เปลวเพลิงสีม่วง เราทำงานร่วมกับพวกท่านหลายคนในภพภูมิแอสตรัน Astral Plane และเราทำงานเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่ท่านกำลังเผชิญในชีวิต เรากำลังร่วมมือกันในภพภูมิแอสตรันเพื่อสร้างความเป็นจริงที่ดีขึ้นสำหรับท่าน และท่านก็กำลังเข้าใจแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับตัวท่านเองในฐานะตัวตนผู้สร้างสรรค์ที่จะต้องลงมือทำเมื่อท่านตื่นขึ้นในตอนเช้า มันมีงานที่ต้องทำอยู่เสมอและกระนั้นเป้าหมายของเราคือการช่วยให้ท่านเห็นว่างานนั้นเป็นการเล่นเป็นความสนุก เป็นสิ่งเดียวกับที่ท่านต้องการจะทำเมื่อท่านได้ลงทะเบียนสำหรับชีวิตบนโลกใบนี้ ท่านมีทุกสิ่งที่ท่านต้องการอยู่ภายในตัว เพื่อรับมือกับทุกสิ่งที่เข้ามาในเส้นทางของท่าน และบางครั้งท่านก็ต้องการเครื่องเตือนความจำถึงความจริงนั้น ดังนั้นพวกเราเหล่าผู้ช่วยจากเบื้องบน จึงมอบสิ่งเหล่านั้นให้ท่านจากภพภูมิที่สูงกว่าในสภาวะที่ท่านตื่นรู้เช่นกัน ท่านได้รับคำสอนต่างๆและท่านก็พยายามนำไปปรับใช้ และท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับท่านที่จะนำสิ่งที่ท่านได้รับมาปรับใช้ การเชื่อในบางสิ่งและเข้าใจมันในเชิงปรัชญานั้นเป็นเรื่องหนึ่ง แต่ชีวิตของท่านจะมอบสิ่งที่ท่านต้องการอย่างแท้จริงเสมอเพื่อให้ท่านได้นำสิ่งที่เรียนรู้มาปรับใช้และใช้ความช่วยเหลือที่ท่านได้รับ บางครั้งท่านจะรู้สึกท่วมท้นกับสิ่งที่ท่านได้สมัครใจเข้ามาเจอ และท่านจะต้องเรียกความช่วยเหลือทางพลังงานจากพวกเราให้มากขึ้นในขณะที่ท่านกำลังอยู่ท่ามกลางสถานการณ์อันยุ่งยากที่ท่านสร้างขึ้นเอง จำไว้ว่าท่านมีทางเลือกนั้นเสมอท่านสามารถยอมแพ้ยกมือขึ้นและขอความช่วยเหลือจากสวงสวรรค์ได้เสมอ พวกเรามอบความช่วยเหลือนั้นอยู่ตลอดเวลา แต่กระนั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะเปิดตัวเองเพื่อรับมัน นั่นคือเหตุผลที่บางท่านพาตัวเองไปสู่จุดต่ำสุดของชีวิต ท่านไม่จำเป็นต้องไปถึงจุดต่ำสุดนั้นก็ได้แต่ท่านคิดว่าท่านจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะละทิ้งการต่อต้านและวิธีการทำสิ่งเดิมๆที่ท่านเคยใช้ในขณะเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต เรายังได้เชิญชวนให้ท่านทำงานร่วมกับเปลวเพลิงสีม่วง และให้เชื่อมั่นว่าเปลวเพลิงสีม่วงนั้นมีแก่นแท้ของแหล่งกำเนิด ซอส อยู่ภายใน ดังนั้นเมื่อท่านทำงานกับเปลวเพลิงสีม่วงท่านกำลังทำงานกับพลังงานนั้นมากขึ้น พลังงานของตัวตนที่แท้จริงของท่านตัวตนทั้งหมดของท่าน ประสบการณ์ชีวิตบนโลกในฐานะมนุษย์ผู้ตื่นรู้ผู้ซึ่งกำลังรวมเป็นหนึ่งกับแหล่งกำเนิดของตนมากขึ้นทุกวันคือหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่ใครๆก็สามารถมีได้ทั่วทั้งจักรวาลนี้ และท่านก็รู้เรื่องนั้นในฐานะดวงวิญญาณที่เข้ามาในชาตินี้ และท่านก็รู้ว่าจะมีความช่วยเหลือจะมีการสนับสนุน และท่านจะมีผู้นำทางจิตวิญญาณและทีมงานที่ใหญ่กว่ามากอยู่รอบตัวท่านคอยมอบเครื่องเตือนความจำเหล่านั้นเหตุการณ์บังเอิญที่สอดคล้องกันเหล่านั้นและสัญญาณต่างๆเหล่านั้น ท้ายที่สุดแล้วท่านยังคงต้องเป็นผู้ตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งที่แตกต่างออกไป ที่จะตัดสินใจเลือกทางเลือกใหม่ที่จะเลือกรับมือกับความท้าทายของท่านด้วยวิธีที่สร้างสรรค์ เพื่อให้ท่านสามารถรู้จักตัวเองได้อย่างเต็มที่มากขึ้นตามที่ท่านเป็นอย่างแท้จริง ท่านคือตัวตนอันงดงามแห่งรักและแสงสว่างอย่างแท้จริงผู้ซึ่งไม่มีขีดจำกัดใดๆจงมองหาสิ่งนั้นภายในตัวท่านต่อไป จงขอความช่วยเหลือต่อไป และให้แน่ใจว่าท่านได้ก้าวไปอีกขั้นคือการรับความช่วยเหลือนั้นที่พวกเรามอบให้แก่ท่านแต่ละคนและทุกคนอยู่เสมอ และท่านจะพบว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตที่ท่านต้องการจะใช้และโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนักเลย นั่นคือคำมั่นสัญญาของเราที่มีให้ท่าน เราคือแซงแช็กแมงผู้พิทักษ์เปลวเพลิงสีม่วง สารจากแซงแช็กแมงช่างเปี่ยมด้วยพลังและความหวังนะคะ ท่านย้ำเตือนว่าเราไม่ใช่แค่ผู้รับแต่เป็นผู้สร้างร่วมกับพลังงานเบื้องบน กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การรอคอยปาฏิหาริย์อย่างเดียว แต่อยู่ที่การตื่นรู้ถึงพลังภายในการร้องขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ และที่สำคัญที่สุดคือการเปิดรับและลงมือทำตามคำแนะนำและสัญชาตญาณที่ได้รับ ความท้าทายต่างๆไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เราท้อแท้แต่เป็นเหมือนบททดสอบให้เราค้นพบศักยภาพที่ซ่อนเร้นและเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมืออันศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีเช่นเปลวเพลิงสีม่วงและการเชื่อมต่อกับทีมสนับสนุนทางจิตวิญญาณของเรานั่นเองค่ะ คำสัญญาของท่านไม่ใช่การปูพรมแดงให้เดินสบายๆแต่เป็นการยืนยันว่าหากเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะรับผิดชอบชีวิตและกล้าที่จะเชื่อมั่นในพลังของตัวเองและพลังจากเบื้องบน ชีวิตในแบบที่เราฝันไว้ก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินจริงเลย แล้วคุณล่ะคะพร้อมจะรับสัญญาและสร้างชีวิตในแบบที่หัวใจปรารถนาแล้วหรือยัง พลังนั้นอยู่ในมือคุณเสมอค่ะ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Element คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers